ในเมื่อวาน BNK48 ได้ประกาศเพลงรองของซิงเกิลที่ 11 Sayonara Call ซึ่งเป็นเพลงรองลำดับที่ 2 ที่ต่อจากเพลง First Rabbit ที่รุ่นที่ 3 ได้เข้าร่วมในเพลง ซึ่งเพลงนั้นก็มีชื่อว่า Hoshizora wo Kimi ni โดยมี member ที่ได้เป็นเซมบัสึได้แก่ จ๋า ไข่มุก นิกกี้ ราตา โยเกิร์ต และโมเน่ ซึ่งก็เป็นการเลือกเซมบัสึจาก member BNK รุ่นละ 2 คน โดย center นั้นในขณะนี้ยังไม่ทำการประกาศออกมา หรือว่าเพลงนี้ของ BNK48 จะไม่มี center กันแน่ แต่เพลงนี้เป็นการนำเพลงของวงพี่ AKB48 Team 8 มาใช้
スターライトするじゃないとっておきの場所へ星空が一番
Hoshizora wo Kimi ni เป็นเพลงรองจากซิงเกิลที่ 46 ของ AKB48 High Tension โดยในซิงเกิลนี้นั้นได้แบ่งออกเพลงของทีม 8 มาเป็น 2 ฝั่ง อย่างที่ทราบกันว่า member ทีม 8 นั้นมาจากจังหวัดทั้งหมดของประเทศญี่ปุ่นทำให้แบ่งออกเป็นเพลงของทีม 8 ฝั่งตะวันตก ที่เป็นเพลงชิชุนกิโนะอะดรีนาลีน และมี center อย่างคุราโนะนารุมิ โดยเพลง Hoshizora wo Kimi ni เพลงที่ BNK48 นำมาใช้นั้น เป็นเพลงจากทีม 8 ฝั่งตะวันออก ที่มี center คือโอกุริยุยตัวแทนจากโตเกียว และสกางโงจินางิสะตัวแทนจากฮอกไกโด ซึ่งตอนนั้นทั้งสองคนถือเป็น member ที่เป็นดาวรุ่งที่ถูกผลักดันขึ้นมา นางิสะเคยติดเซมบัสึก่อนหน้านี้มาแล้ว ส่วนยุยยุยนั้นติดเซมบัสึในซิงเกิลนี้เป็นเพลงแรก ซึ่งของต้นฉบับนั้นจะมี member ทีม 8 ฝั่งตะวันออกทั้งหมด 22 คนที่อยู่ในเพลงนี้ ต่างกับของ BNK48 ที่มีเพียง 6 คนเท่านั้น Hoshizora wo Kimi ni เป็นเพลงไอดอลน่ารักน่ารักที่มีจังหวะและทำนองที่ค่อนข้างติดหู และไม่เร็วมากเท่าไหร่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่อน
スターライトするじゃないとっておきの場所へスターライトするじゃないどうしても君に
นั้นติดหูอย่างมาก ชื่อเพลงที่แปลว่าท้องนภาที่เต็มไปด้วยดวงดาราเพื่อเธอ ก็แสดงให้เห็นว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เกี่ยวกับความรัก โดยเนื้อเพลงนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนสองคนที่นั่งรถไปด้วยกัน ผ่านไปยังสถานที่ที่มืดมิดและไม่รู้จัก แสงที่เห็นต่อหน้าทั้งสองนั้น มีเพียงแค่ดวงดาวที่เต็มไปด้วยท้องฟ้าที่นำทางไป และดาวเหนือที่ส่องสว่างนั้น เปรียบเสมือนความรักที่ทั้งสองมีให้กันอย่างไม่สิ้นสุด และนี่ก็คือความหมายของเพลงนี้ ซึ่งก็ถือว่า happy ending สุดๆ Hoshizora wo Kimi ni แม้จะเป็นเพียงเพลงรองที่มีเพียง member 6 คน แต่ก็น่าจะมีความหมายมากสำหรับ member บางคนที่ไม่มีรายชื่ออยู่ในเซมบัสึอย่างไรก็ตามยังมี member อีกหลายคนเช่นกัน ที่ไม่ได้อยู่ในซิงเกิลนี้เลยสักเพลง แล้วมาดูว่าทำไม BNK48 ถึงเลือก member มาใช้กับเพลงนี้เพียงแค่ 6 คนในการแสดงจริง ช่วงสุดท้ายจะเป็นเกร็ดเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นหลังจาก BNK48 นั้นเลือกเพลงนี้มาอยู่ในซิงเกิลที่ 11 ของตัวเอง BNK48 นำเพลงจากซิงเกิลที่ 46 ของ AKB48 มาใช้แล้ว 3 จาก 8 เพลง ซึ่งก็ได้แก่ High Tension มาตะอานาตะโนะโคโตโอะคังกาเอเตตะ และ Hoshizora wo Kimi ni BNK48 นำเพลงของทีม 8 มาใช้แล้วจำนวน 4 เพลง ได้แก่ ยูเมเอะโนะรูท ยงจูนานาโนะซุเตกินามาจิเอะ สุกิดะสุกิดะสุกิดะ และ Hoshizora wo Kimi ni